และนี่คือของที่หาได้โคตรยากที่สุดนะตอนนี้เลยครับ ขนมช็อกโกแลตโปโกโลประเด็นผมโดนตกมาจากคลิปรีวิวเว้ยน่ากินมากดันไปดูตอนเกือบตี
คือ มัน แล้ว
5อดใจไม่ไหวเลยต้องขี่รถไปหาซื้อกินเลยอ่ะ วันนี้ก็ต้องได้กินแบบชิลๆแน่นอนประเด็นคือเป็นขนมที่หาได้โคตรยากบอกเซเว่นสาขาแรกพนักงานหาให้ก็ไม่มีสาขาที่
แต่ มัน เลย สา
2 ก็ไม่มีสาขาที่
ตา
3 ก็ไม่มีโอ้ยอะไรมันจะขายดีขนาดนั้นน่ะไปสาขาอื่นดีกว่าอยากกินสาขา4 หมดเฮ้ยแถวบ้านใครมีคอมเมนต์บอกผมหน่อยแค่นี้คิดว่าผมจะท้อเหรอวันต่อมาไปหากันต่อ
โอ รีบ สา หมด แต่ ปะ ลุย
สาขาแรกของวันที่ 2
หมดครับ
สาขา 2 ของวันที่
หมดโอ้ย
2 อะไรกันครับเนี่ย สาขาที่3เนี่ยต้องใช้วิชาช่วยแล้ว
อนาตปัจชัยเยอปติเทเทนะ
สาขานี้ถ้าผมไม่เจอผมจะไปบวชล้างซวยเลยครับ
ลุย
และแล้วผมก็
เจอแล้วเว้ย
โคตรดีใจ <laughs> นี่มันความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเปล่าวะ รีบไปลองกินดีกว่าครั้งแรกเป็นยังไงไปดู และนี่ก็คือขนมช็อกโกแลตโปโกโลคันช็อกครับ เป็นช็อกโกบอลที่มีช็อกโกแลตเยิ้มๆแบบนี้เลยเว้ยโอ้โห
ช็อกโกแลต
เคลือบแบบเต็มเม็ดเลยอ่ะโอ้ยน่ากินไม่ไหวแล้วขอลองกินเลยแล้วกัน
โอ้ย
กราบขอบพระคุณที่